สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปสุขุสุคน กิตติครับผม บนกิตติคนคำนวณทีวีครับ มื้อนี้คือ คลิปนี้คือแนวทางฮานอยนะครับ ประจำงวดวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม ครับผม อันนี้เป็นผลเมื่อวานนะครับเด้อนะครับสี่น้อยด้วยกัน เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP มา หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่คือเลขคาดการณ์มื้อนี้ครับ เลขคาดการณ์ในมื้อนี้ เลขเด่นล่ะ เดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่ง ห้า หก เจ็ด หมู่ว่านนี่มันออก เจ็ดเก้า เจ็ด โมเมนตรงตัวข้างบนนะครับ กับหกหกโอ้ มือนี้ก็สิเป็น เอาเอาจั่งซี้ซะ แปดเก้าคือเก่าบ่ <laughs> เอา เอาแปดเจ็ดมือนี้นะแปดเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ถ้าหลุดก็หลุดแปดเด้อ หลุดเจ็ดก็ได้คือกัน นี่ตามนี้ มาที่สองตัวเน้นครับ เพราะฉะนั้น แปดเจ็ด เจ็ดแปด เก่านำก็ได้เด้อมันเด่นสามตัวนะ เออศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์นี่นะ สามตัวเจ็ดแปดศูนย์นะครับ นะ แล้วก็สองตัว สองเอ่อ สองตัวเพิ่มเติมก็สิวิ่นจากเลขเด่นนี่แหละ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าโอ้บวกครบซ้ำ แปดศูนย์นะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์สิบชุดนะครับ จากเลขเด่นสองตัวเลยเนาะเอาไปวิ่นกับเลขคาดการณ์ ที่นี่สามตัวเน้นๆก็ผมก็สิเน้นที่เลขเด่นนั่นแหละนะครับ ก็สิเป็นหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าแล้วก็ เจ็ดแปดศูนย์นะ สามตัวเต็มผมก็สิวิ่นเพิ่มอีกสิบเอ่อเจ็ดชุดเนาะ ก็สิเป็นสิบชุดพอดีกับตัวเน้นๆนะ วิ่นอีกครบไปเลย หกเจ็ดแปดมีแล้วนะครับหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดศูนย์นะ เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์มีแล้ว นะต่อไปกับแปด เก้าศูนย์ แปดเก้าหก เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ดสุดท้ายก็ศูนย์หกแปด นี่ ครบแล้วครับสิบชุดนะสามตัวบนสิบชุดแบบบ่เบิ้ลบ่ต้องมาหามครับ อันนี้เจ็ดนะข้างบนอีกสามเป็นสิบพอดีครับพอเลขหาตัวมันวิ่งได้สักนี่แหละแบบบ่เบิ้ลบ่ต้องมาหามนะ ที่นี่ก็มาที่ สองตัวเต็มครับสองตัวเต็ม ก็คือเอ่อเลขคาดการณ์มันมีหาตัวเนาะผมวิ่งไปแล้วสอง สองตัวคือเลขเจ็ดกับเลขแปดนะสิบชุดแล้ว ที่นี่ก็วิ่งตัวที่เหลือเนาะ ให้มันครบยี่สิบห้าชุด หก หก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์หลายบ่มันหลายนะครับแต่ว่าถ้าอยากอันเน้นๆก็คือตัวสีแดงที่ผม เน้นให้นั่นแหละนะ แต่อยากได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็ บ่ว่ากันตัวเน้นก็คือตัวเน้นนะครับบางคนอาจจะบอกว่าหลายแท้กิตติ <laughs> หลายอยู่ครับแต่เห็นเป็นเต็มหน้ากระดาษนะแต่ว่าถ้าเอาที่ผมเน้นๆมันก็บ่หลายนะ เอาเฉพาะตัวเลขสีแดงนะ เก้าหก จังซั่นแหละพอบอกแล้วมันก็เป็นสี่เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าเก้าศูนย์นะเลขศูนย์ครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ตามนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กิตติด้วยนะครับ เจอกันบนเอ่อใช่อีกล่ะ เจอกันกับหวยเล่านะครับมื้อนี้มื้อนี้สิมีหวยเล่านำนะครับสวัสดีครับ